ส่วนทางด้านคิงอาร์มี่ครับอยู่อันดับที่ 12 ครับแข่งไปแค่ 3 นัดครับ ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับ 3 นัดถ้าตามทัน 6 นัดนี่ มีสิทธิ์เกาะกลุ่มหัวตารางได้เลยครับถ้าเก็บได้ 3 แต้มทุกนัด มาดูนัดนี้ก่อนครับว่า ผลจะออกมายังไง นัดชัดเจนครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นและยิงลูกนี้เอ้า แล้ว เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อย่ายิงลูกนี้ เป็นนำแล้วครับชัดเจน1-0ครับโอ้โหออกนำไวมากครับยังไม่ถึง 1 นาทีเลยครับ เริ่มต้นได้ดีครับทางด้านชัดเจน เช็คพลาดครับทั้งกำแพงลูกสามตัวครับและยิงลูกนี้ก็เกือบได้คืนเหมือนกันครับทางด้านคิงอาร์มี่ เป็นลูกเตะมุมครับ ดูเกมกันต่อครับชัดเจนหลังจากได้ประตูขึ้นนำไปครับ สาดยาวขึ้นมา ยังติดคิงอาร์มี่แต่ยังไม่ขาดมงไปลูกนี้ คิงอาร์มี่ยังได้บอลอยู่ ให้สั้นๆไม่ผ่านครับชัดเจนตัดได้ทางซ้ายและยิงลูกนี้ติดบล็อกครับออกหลังไปลูกเตะมุม ลูกเตะมุมของชัดเจนครับลูกนี้ เล่นสั้นๆครับหมายเลข 7ทำชิ่งกันและลูกนี้จ่ายย้อนหลังคิงอาร์มี่ได้สวนกลับแล้ว ที่มาทางขวาแล้วล้มลงไป ยังได้อยู่คิงอาร์มี่ไหลเข้ามาก็ยังติดตรงกลางครับโซโลมอนแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับออกข้างไปเป็นบอลทุ่มคิงอาร์มี่ ทุ่มสั้นๆมาหมายเลข 7ไม่ผ่านครับอ้าวแต่ยังแย่งได้คิงอาร์มี่ ต้องเร่งนะครับเพราะว่า เสียประตูขึ้นนำไว้ครับคิงอาร์มี่แล้วแหวกลูกนี้ ถึงมือผู้สาตูครับ พยายามจะแหวกมาลูกนี้แต่ว่าแตะยาวไป ให้ไปทางขวาสวยครับชัดเจนและยิงลูกนี้ หน้าปรับดูไปครับออกหลังเป็นลูกตั้งเตะ แล้วตัดได้ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เตะยาวขึ้นมาลูกนี้ เช็ดมาลูกนี้ก็ไม่มีเพื่อนเติมมาครับ ออกหลังไปเลยครับเป็น ลูกตั้งเตะของทางด้านชัดเจน เล่นสั้นๆครับทางด้านชัดเจน ทางด้านขวาให้มาตรงกลางม่อน เบิ้ลมาทางซ้ายมองเช็ดไปเอาแม่นด้วยเก็บได้ชัดเจนหมายเลข7ยังคึงอยู่มองเพื่อนให้มาสั้นไปตัดได้ครับคิงอามี่ แล้วชัดเจนก็ยังช่วยกันได้ดีเอ้าแต่ว่าเข้าทางกองหน้าแล้วมองเช็ดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ เริ่มต้นเกมมาช่วงแรกๆเนี่ยคิงอามี่ครับเหมือนยัง หลวมๆกันอยู่ครับตรงนั้น แดนหลังครับสงสัยไปเที่ยวหนักมาเมื่อช่วงสงกรานต์ โอ้ยาวมาลูกนี้เก็บได้ด้วยครับ พึ่งอยู่แต่ว่า ลงมาช่วยกันดีครับชัดเจน ได้บอลเปิดมาลูกนี้ โมงเข้ากลางมาก็ไม่มีใครเข้ามือผู้รักษาประตูคิงอามี่ให้เร็วมาทางซ้าย แล้วจับลูกนี้ล้มลงไปเป็นลูกฟรีคิกของคิงอามี่ครับ ตรงกลางสนาม ซ้าย ลูกนี้พยายามจะพลิกหนีแต่ว่าโดนสกัดล้มลงไป ขึ้นมายิงลูกนี้ก็โดนสกัดทิ้งออกข้างไป เป็นสั้นๆหมายเลข14คิงอามี่ ได้บอลครับ ชัดเจน ของเพื่อนอ้าว อย่างได้ครับตรงกลาง ให้ไปทางขวาเปิดมาลูกนี้ติดบล็อกครับออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของชัดเจน ได้บอลอยู่ม่อนให้มาที่ยอดบริสแลม มองเพื่อนแล้วให้ออกไปทางขวาเบิ้ลมาลูกนี้ ไม่ตรงอ้าวแล้วสกัดมาดีครับลูกนี้คิงอามี่ให้มาลูกนี้ ปั๊มบอลกันอยู่แต่ว่าเป็น บอลทุ่มของชัดเจนครับ อ้าวทุ่มมาลูกนี้ไม่ดี คิงอาร์มี่ยังได้หมายเลข7อยู่ทางซ้ายโอ้โหหมุนลูกนี้สวยมากแล้วคืนอยู่ยังได้บอลอยู่ ยังไงครับล็อกแล้วเปิดเข้ามา ยังได้บอลครับคิงอาร์มี่โอ้โหแล้ว ชัดเจนก็เตะ ยังมงคืนมายังได้ครับคิงอาร์มี่เอาบอลลง หมายเลข10ยังได้อยู่ให้มาทางซ้ายกัปตันทีม โดนสกัดทิ้งออกข้ามไปครับ ให้เพื่อนมาไวแล้ว โดนสกัดทิ้งออกมาแล้วยิงเร็วเลยลูกนี้ เข้ามือผู้รักษาประตูชัดเจนครับ ผู้รักษาประตูโยนยาวมาเอาแม่นด้วยลูกนี้ยังได้อยู่ให้มาไอ้ตียิงเรียบร้อย นี่ยังไปเป็น2-0ครับทางนั้นชัดเจน นี่ครับเกมสวนกลับของชัดเจนครับเห็นได้ชัดครับวันนี้ ทำกันไวครับ ทางด้านกองหลังของคิงอาร์มี่ก็ ออกมาตัดบอลพลาดครับ เอาแล้วยิงลูกนี้ก็ปลด ผ่านไปประมาณ8นาทีครับคิงอาร์มี่โดนชัดเจนขึ้นนำเป็น2-0เป็นสั้นๆนะครับชัดเจน ให้มาทางซ้ายหมายเลข7ถึงอยู่แล้วยังไม่ให้ครับให้มาตรงกลางม่อน ถึงเอาลูกนี้ยังแข็งแกร่งยังได้อยู่ โอ้โหเนี่ยครับ แล้วโดนเตะล้มลงไป ไม่ตรงจุดครับ โอมอนนี่ แดนกลางนี่แน่นปึ้กเลยครับ ส่วนมากก็จะโดนเตะประจำนะครับ ฟรีคิกเปิดมาลูกนี้เอ้าแล้ว โอ้โหเนี่ยครับกองหลังของเกียร์มี่ครับ พยายามสกัดแต่สกัดไม่โดนครับ ลูกเตะมุมครับของน่าชัดเจน เล่นสั้นๆหมายเลข7เล่นกันริมเส้น ปั๊มบอลกันอยู่ตอนนี้อ้าวเป็นบอลของคิงอาร์มี่ครับ หมายเลข14ยังได้บอลอยู่แต่ว่าบอลกระชอกอ้าวแล้วจ่ายไม่ดีครับแต่ว่า ยังดักได้ดีครับพี่ยอดพิศแลม แล้ว ไม่ออกด้วยคิงอาร์มี่ได้บอลอยู่หมายเลข14คืนอยู่ แล้วขายาวครับพี่ยอด จิ้มออกไปแต่เป็นบอลคิงอาร์มี่เปิดมาลูกนี้เลยสกัดออกไป มอนให้มาสวยครับริมเส้นด้านขวา มองเพื่อนแล้วเปิดยัดเข้ามาติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านชัดเจน ทำชิงกันลูกนี้ ยิงก็ยังไปติดบล็อกของคิงอาร์มี่ครับออกหลังไปเป็นลูกเตะมุม เปิดยันมาแล้วทำบอลกันอยู่ เอาคิงอาร์มี่ได้สวนกลับแล้ว ให้มาตรงกลางโอ้โหก็น้ำหนักแรงไปครับ โอ้บอลทะลักมาถึงผู้รักษาประตูเลยครับให้มา มอนทำชิงกันลูกนี้ยังได้อยู่ ให้มาตรงกลางแล้ว จะยิงแต่ว่า ศูนย์ไม่ดีครับแล้วล็อกมาลูกนี้สวยด้วยไหม14พลิกแล้วโอ้โหแต่เนี่ยครับพี่ยอดเพชรกระแดงของเราครับวันนี้เล่นได้ดีจริงครับคุมแนวรับได้หมดเลยครับ ผ่านพี่แกยากหน่อยครับวันนี้ แล้วล็อกมา ยังได้บอลอยู่ชัดเจนทำชิ่ง ให้มาทางซ้ายก็โอ้โหย้อนหลังเพื่อนไปครับออกข้างไป คิงอามี่ให้มาตรงกลางลูกนี้ให้มาทางขวาหมายเลข7ยังได้บอลอยู่เลี้ยงผ่านไปหนึ่งแล้วให้มาตรงกลางก็ไม่มีใครครับ ให้มาตรงกลางสวยหมายเลข12เจ้ามอนให้มาหมายเลข4ยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งออกไปได้ครับเป็นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้ และยิงลูกนี้ยังไปติดบล็อกครับยังได้บอลอยู่ทางนั้นชัดเจน จ่ายมาก็โดนตัดไปได้ครับคิงอามี่ ได้บอลอยู่แล้วให้มาแล้วหมูให้มาแล้วขวาแต่ว่ายังสกัดทิ้งไปได้ครับชัดเจนยังได้บอลอยู่แล้วให้ไปทางขวาลูกนี้เปิดกลับมาผู้รักษาประตูเอาแล้ว ผู้รักษาประตูครับ ขวาไม่ได้ครับเอาแล้วคิงอามี่สวนกลับแล้วหมายเลข7ทางซ้ายล็อกมาไม่ผ่านพี่ยอดครับโอ้โหวันนี้แข็งแกร่งจริงพี่ยอด ชัดเจนกระโดดมาตรงกลางก็ไม่มีใครครับคิงอามี่ก็มาอีกแล้วครับ ให้มาทางซ้ายพลิกมาโอ้โหแต่ขาอ่อนลงไปเองครับโอ้โหเที่ยวสงกรานต์มาหรือเปล่าครับพี่ เอาแล้วจ่ายบอลกันไม่ดีครับโอ้โหแล้วคิงอามี่ก็จ่ายไม่ดีครับโอ้โหฉกฉวยโอกาสไม่ได้ โอ้ ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาดกันให้เห็นครับแต่ว่าคิงอามี่นี่ยังฉกฉวยโอกาสไม่ได้ครับ โอเคเล่นสั้นๆเลยครับ พี่ยอดให้ไปทางขวา ให้มาตรงกลางม่อนโซโลมอน ยังเลี้ยงอยู่ ให้ไปทางซ้ายหมายเลข7ให้ไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วยิงยัดลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับผ่านหน้าปากประตูออกไป ขอเปลี่ยนตัวครับทางนั้นชัดเจน วันนี้จัดไป1ประตูครับโอ้โห ผู้เล่นสำรองนี่มีแค่ คนเดียววันนี้นะชัดเจน ฝั่งละคนนะครับ คิงอามี่ยังล็อกอยู่ แล้วดึงสวยลูกนี้ ล็อกไม่ผ่านครับยังช่วยกันได้ดีครับชัดเจนแล้วมาแล้วไปได้สวยครับลูกนี้ และยิงลูกนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับออกข้างไปเลย ทุ่มมาลูกนี้ก็จับบอลไม่ดีครับออกข้างไปเป็นบอลทุ่มชัดเจน แทงเข่ามาลูกนี้ เป็นบอลของคิงอามี่ครับไม่ไปทางซ้ายลูกนี้ก็น้ำหนักแรงไปครับออกข้างไป คิงอามี่ลงไปช่วยรับครับแล้วชัดเจนยิงลูกนี้ปัดปลายมือออกไปครับเป็นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้หมงสกัดทิ้งออกมาได้ แล้ว ยืนหม่งกันครับยังได้บอลอยู่ครับชัดเจนให้คืนไปที่สามตู เล่นกันสั้นๆหน้าประตูตัวเองครับทางด้าน ชัดเจน ให้ไปทางด้านซ้าย ไม่ใช่ครับทางขวา ถึงอยู่ให้มาตรงกลางปล่อยหลอกลูกนี้ก็ไม่มีใครครับโอ้โห จับบอลได้ครับทางด้านคิงอามี่ แล้วปั๊มบอลกันเป็นบอลของชัดเจนอ้าวหลุดเดียวแล้วหมายเลข4แล้วชิปลูกนี้ไม่ผ่านครับติดผู้รักษาประตู ได้สวนกลับเลยครับคิงอามี่ ล็อกเข้ามาให้ตรงกลางก็โอ้โหน้ำหนักไม่ดีครับ โอ้ คิงอามี่นี่จังหวะจ่ายบอลนี่ก็ยังทำได้ไม่ดีแล้วลูกนี้สกัดทิ้งบอลครับเอาแล้ว 3-2 แล้วคิงอามี่หลอกหนึ่ง ให้ไปทางขวากัปตันทีมได้13ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีจังหวะยิงครับมีเหน่งๆไหมครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังทำกันได้ไม่ดีครับคิงอามี่ ต่อบอลกันมาสวยแล้วนะครับแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบเองครับและยิงลูกนี้ก็โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหลงไปใหม่ครับยิงตั้งแต่ครึ่งสนามเลยครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับหมูทิ้งห่างไปเป็น3-0ครับ ไปลุ้นประตูยอดเยี่ยมของอาทิตย์นี้เลยครับแต่ว่าไม่มีครับ เลยไม่ได้ลุ้นครับ แต่ยิงสวยจริงครับ โอ้โหได้ครับจังหวะ ต่อเนื่องตะกี้นี่คิงอาร์มี่ได้เดี่ยวๆครับแต่ว่า ยิงไม่เข้าครับแล้วเป็นทางนั้นชัดเจนครับให้กันไวนะครับแล้วเสียโอกาสยิงไกลนู่น นี่ครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
กี่โมงแล้ว ภาพไม่สวย สองทุ่ม
ระวังลูกสวนกลับของชัดเจนให้ดีด้วยครับโอ้โห
4 นาที
สวนกลับได้ แน่นอนมากครับ ให้มาตรงกลางไม่มีใครคิงอาร์มี่ตัดบอลได้ตรงกลางแล้ว ให้สั้นๆมาแล้วหลบสวยแล้วให้มาทางขวามา13อีกแล้ว ให้มาตรงกลางนี่ครับโอ้โหก็ยังไม่ตรงเพื่อนครับแล้ว ยังได้บอลครับคิงอาร์มี่ โดนสะกิดนิดนึงอ้าวแล้ว
ที่นู่นยังไม่เริ่มเลยกูไปอ่ะ
ได้สวนกลับครับชัดเจนเปิดมาลูกนี้
ยังไม่มีใครทีมบอลมา
ไม่ใช่ผู้รักษาประตูเลยครับคิงอาร์มี่ ผู้รักษาประตูได้ผู้นำเองเปิดลูกนี้ โดนเช็ดแล้วไปล้มตัวยิง พี่ยอดครับแข็งแกร่งจริง ผู้รักษาประตู เปิดแม่นมากครับจังหวะนี้ เป็นบอลชัดเจนครับโซโลมอนถึงจังหวะอยู่มองหาพี่ยอดวิสแลม ไปทางซ้ายหมายเลข7แบ็กซ้ายตัวเก่งแล้วล็อกหนึ่งที ให้มา ปั๊มบอลกันลูกนี้เป็นบอลของคิงอาร์มี่เอามาแล้วและเหยียบบอลล้มลงไปเองครับ หมายเลข4ได้บอลอยู่ ชัดเจนยังไง เปิดมาก็แฉลบครับเป็นบอลของคิงอาร์มี่ และโดนจิ้มทิ้งออกไปเป็นบอลของชัดเจนครับให้มาหมายเลข7เปลี่ยนทางขวา แล้วโอ้โห ไปทำบอลลั่นออกไปเองครับ เป็นลูกทุ่มของคิงอาร์มี่ครับ ถึงสั้นๆให้หมายเลข7มองเพื่อนอยู่ไม่มีใคร ให้มาตรงกลางหมายเลข7ให้มาแล้วโดนตัดลูกนี้และยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะต่อบอลของคิงอาร์มี่นี่ก็ยังทำก็ได้ไม่ค่อยดีครับ สั้นๆมาอันตรายแล้วก็เตะทิ้งออกมาเลยครับ แล้วเตะไม่ดีครับชัดเจนให้มาลูกนี้พี่ยอดก็ยังอ่านทางได้ดีครับโอ้โห12มอน สกิดไป ไม่ดีครับออกข้างไปเลย ชูมาลูกนี้ก็ยังติดทางนั้นชัดเจน แต่ พยายามจะล็อกครับแต่โดนจิ้มทิ้งออกไป พี่ยอดให้มาทางซ้ายหมายเลข7เห็นเพื่อนแล้วจะไหลให้อีกทีครับแต่ว่าไม่ผ่านครับ
ท้อ งานด่าพ่อเหรอ
ยอดครับได้บอลอยู่ให้มาโซโลมอน ออกไปทางขวา ให้มาตรงกลางลูกนี้ โอ้โหเนี่ยครับพี่ยอดนี่แก้ไขได้ดีครับ ยิงอ้าวแล้ว เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนีห่างไปเป็น4-0ครับสกิด หน้าโกเข้าไปง่ายๆครับ ขอเป็นตัวครับทางด้านคิงอามี่ หมายเลข17ออกครับหมายเลข8จะเข้า
เจ็ด สองหยุด
แล้วชัดเจนก็มีการขยับครับ
ชื่นใจปะ โคตรชื่น
แล้ว ยังมีมาคนเดียวหมายเลข7ไม่มีเพื่อนต้องต่อต้นขึ้นไป ให้ไปทางขวาหมายเลข8ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ สกัดทิ้งออกหลังไหมครับ ได้เตะมุมครับ ในนาทีสุดท้ายของคิงอามี่ ลูกนี้มองลูกนี้ แต่สกัดไหมแล้วยิงมืดครับแล้ว ไปเตะ จังหวะยิงครับไปเตะโดนขาเพื่อนชัดเจนที่สกัดบอลทิ้งออกไปครับ ให้มาลูกนี้ พี่ยอดนี่ นิ่งจริงครับ แล้วเปิดมาลูกนี้คิงอามี่สกัดได้ มาแล้วหมายเลข7ได้บอลอยู่ ได้ประตูตีไข่แตกไหมก็ยังติดพี่ยอดบริสแลมของเราครับ แล้วพลิกสวยลูกนี้เปิดมาโอ้โหยังติดพี่ยอดอีก โอ้โหนี่ครับจังหวะสุดท้ายนี่พี่ยอดนี่เขาเก็บกินหมดเลยครับ ทางบอลพี่จะไปอยู่ไหนครับเนี่ย แล้วคิงอามี่ถึงลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนสกัดทิ้งออกไป เอาสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้ ทุ่มยาวมาลูกนี้ติดพี่ยอด ยังถึงอยู่แล้วหลอกหนึ่งจ่ายไม่ดีครับเป็นบอลของคิงอามี่แล้วยิงลูกนี้อูตาตูครับปัดทิ้งออกไปไม่รู้แต่มุม ตอน7คนนี่สกอร์ 4-0 นี่ถือว่ายังไม่ห่างนะครับ สามารถยิงกันได้ตลอดเวลาอ้าวแล้ว สวนกลับแล้วชัดเจนอ้าวแล้ว สกัดไม่โดนครับหมายเลข4ชัดเจน ให้มาตรงกลางหมายเลข7ให้มา12มอนโซโลมอนและยิงลูกนี้ เข้าทางหมายเลข4แล้วหมายเลข7แปร 1-1 เรียบร้อย5-0ครับชัดเจนหนีห่างและหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับ